ก็เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิของในตัวโพสต์ของใน Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ผม kmm-th กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือจะเลือกเข้ามาทำการทำตามผมกันได้เลย แล้วก็ได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วนะผมอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ แล้วก็ได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมที่หน้าต่างของการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลกันไปแบบนี้นะผมเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันเนาะหรือว่าหากใครนะผมที่มีบัญชี Google Gmail ก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาอีกนะผมเราก็จะมีให้การสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านนี้กันก็ได้ด้วยเนาะหรือหากใครนะผมที่ได้เคยทำการสมัครกันไปแล้วหรือว่าได้เคยใช้งานกันไปอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ผมก็อาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้วก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย แล้วก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ของ KMM-TH กันนะครับผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลย ก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เรานะผมได้สามารถที่จะเลือกใช้งานแล้วก็เข้าทำการกันได้ หรือว่าจะดูกันก่อนได้เนาะแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ของโปรไฟล์เราผมให้กับเราได้สามารถที่จะดู เพื่อได้สามารถที่จะเช็คแล้วก็ดูยอดออเดอร์แล้วก็ไปสามารถที่จะเลือกใช้งานออเดอร์กันได้ผมง่ายๆกันได้ด้วยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมหรือว่าเคยเข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วแต่ยอดเงินก็หมดกันไปหรือสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมยอดเงินก็ไม่มีกันอยู่แล้ว ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามากันตรงหน้าต่างด้านนี้กันไปก่อนได้ผมที่หน้าต่างการเติมเงิน แล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินผมที่หน้าต่างตรงหน้าที่นี้เนาะเขาก็จะมีหน้าต่างไปแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยนะผมเขาก็จะมีช่องทางในการเติมเงินกันอยู่5ช่องทาง หากเราได้เข้ามากันแล้วและสะดวกและสนใจช่องทางไหนในการที่เติมเงินนะผมหรือรู้จักช่องทางไหนในการเติมเงินใน5ช่องทางนี้นะเราก็เลือกกันไปได้เลยเดี๋ยวผมแล้วเราก็ทำการเติมเงินกันได้เลย หรือถ้าหากมีใครผมที่ได้เข้ามาเติมเงินกันไปแล้วนะผมอาจจะมียอดเงินกันแล้วในตรงเว็บไซต์ ก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาผมที่ในส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลย แล้วก็พอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์นะผมทีนี้ก็ให้เรานะผมได้มาเลือกที่หมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้เลยนะผมแต่ก่อนที่จะเลือกหมวดหมู่และบริการของท่านผู้ชมก็มาเลือกที่แพลตฟอร์ม Facebook กันก่อนนะผมทีนี้ท่านผู้ชมก็ค่อยมาเลือกที่หมวดหมู่กันเนาะเขากดเลือกที่หมวดหมู่นะผมแล้วเราจะทำการเป็นการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเลือกกันไป แล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมก็มาเลือกที่บริการกันต่อได้เลยบริการเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นอีโมจิหัวใจแล้วกันนะผมเขาก็มีอีโมจิให้เราได้เลือกผมก็เลือกเป็นหัวใจ พอเลือกกันได้แล้วนะผมทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการนะผมทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดย้อนกลับมาที่ในตัวของโพสต์ท่านผู้ชมผมเพื่อทำการลอกลิงก์แล้วก็พอได้ลิงก์กันได้แล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะทำการเพิ่มกันไปได้เลย แล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้ได้กดสั่งซื้อกันที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วนะผมที่ในคำสั่งซื้อเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้กันให้ได้ดูด้วยเนาะและแถมยังสามารถที่จะกดคลิกที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ในประวัติการสั่งซื้อที่ตรงหน้าต่างด้านนี้กันได้ด้วยเนาะแล้วก็จะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกยอดเดินสถานะให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะดูหรือว่าจะเช็คกันได้หน้าต่างเป็นแบบนี้กันเลย อย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่แล้วผมเป็นการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิหัวใจเขาแจ้งบอกสถานะกันมาว่ารอดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อน หรือว่าถ้าหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วอาจจะมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องกันซะก่อนในด้านการใช้งานของในตัวเว็บไซต์ ไม่ว่าออเดอร์สั่งซื้อกันไปอาจจะมีการยกเลิกหรือว่ากำลังใช้งานสั่งซื้อกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องเนาะก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงด้านนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไป แล้วเขาก็จะขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้2ช่องทางให้กับท่านผู้ชม ได้สามารถที่จะเลือกเพื่อให้ทำการแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก่แอดมินกันได้ หากท่านผู้ชมคนไหนนะผมได้มีปัญหาแล้วเกิดขัดข้องก็ให้สามารถที่จะเข้ามาที่หน้าต่างตรงหน้าที่นี้กันไปได้เลยเนาะหรือว่าถ้าหากมีใครนะผมได้เข้ามาใช้งานหรือจะได้เข้ามาทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วในตัวของเว็บไซต์ อาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องแต่รู้สึกสนใจผมได้ลองใช้งานเช็คกันไปใช้งานกันแล้วเนาะและอาจจะอยากลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานตามตัวเองดูหรือว่าอยากจะลองให้เพื่อนหรือคนรู้จักมารู้จักเว็บไซต์ตามดูเนาะใครนะผมที่อยากจะแนะนำเพื่อนง่ายๆเลยนะผมแค่ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อน แล้วพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนนะที่ตรงด้านนี้แล้วทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ ไปส่งให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเรานะผมเขาได้กดเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายๆนะผมก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว และถ้าหากมีใครที่ได้ใช้งานหรือได้สั่งซื้อกันไปอยากจะดูยอดกันแล้วมากกว่าว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือจะเป็นยังไงท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ผมที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์ แล้วพอได้กดย้อนกลับมากันแล้วทีนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่หน้าต่างในเว็บไซต์ผมหน้าต่างแรกของโพสต์เราเนาะเราก็ลองกลับมาดูนะผมแล้วก็มาเช็คดูเนาะของเก่าเขามีที่หนึ่งเราก็มาลองหนีหน้าจอดูได้ครับผมผมอาจจะพูดอะไรผิดๆบ่อยๆไปหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะ นี่เลยผมยอดไลค์เหมือนเขาจะยังไม่ขึ้นมานะผมก็ยังคงอยู่ที่1เหมือนเดิมเนาะเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปแล้วผมเผื่อใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะตกใจเนาะบางทีสั่งซื้อกันไปเขาอาจจะไม่ขึ้นทันทีเขาอาจจะต้องใช้เวลาเฉลี่ยในการดำเนินการหน่อยแล้วผมแล้วเขาขึ้นมาให้ทีเดียวแล้วเราก็ต้องรอกันไปเนาะหรือบางทีสั่งซื้อกันไปอาจจะขึ้นมาทีละเรื่อยๆนะผมทีละ1ทีละ2กันว่าไปแล้วผมเราขึ้นไปเรื่อยๆจนครบหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนอาจจะ10 20หรือจะครึ่งหนึ่งของจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปนะผมที่เหลือค่อยขึ้นมาสมทบเนาะเราก็ดูกันไปก่อนแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอย่างผมก็จะรอเหมือนกันนะครับผมแต่เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวแล้วก็ให้วิดีโอมันไม่ทำให้เสียเวลาของท่านผู้ชมเกินไปนะผมเดี๋ยวก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าก็จะเสร็จขึ้นเลยแล้วกันเนาะ เอาละครับผมเราก็กันมาได้แล้วนะผมจากเมื่อกี้นะผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้นะผมยอดไลค์ของอีโมจิในโพสต์ Facebook ของเรานะผมเขาได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะผมก็ของเดิมเขามีอยู่ที่1นะผมเดี๋ยวอีก1เขาก็น่าจะขึ้นมาสมทบอีกนะผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น100แล้วเนาะอ่ะแล้ววิธีการขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยนะผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะหากว่าใครที่ยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งาน แต่ถ้าเกิดสนใจนะผมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการทำตามผมกันได้เลย อ่ะแล้วก็สำหรับใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วผมอาจจะมีปัญหาก็อย่าลืมนะผมว่าในเว็บไซต์เขาก็มีให้ได้แจ้งปัญหาหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก่แอดมินกันได้เนาะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้นะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วยหากว่าวันนี้ผมอาจจะพูดอะไรผิดไปหรือว่าทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมที่ได้ดูกันไปแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอของในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ